ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสได้ตามพระธุดงค์ลึกลับนะครับผมมาแวะเยี่ยม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระธุดงค์ลึกลับนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้พระธุดงค์ลึกลับ กระซิบบอกทางแอดมินนะครับผมว่างวดที่แล้วได้มาขอแนวทางจากที่นี่แหละครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้ตามมาเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำเอากาแฟมาถวายครูบาอาจารย์ของพระธุดงค์ลึกลับนะครับผมมารับพรด้วยกันครับ
สาธุ เด้อ
เดี๋ยวให้ FC มารับพรด้วยกันนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ก่อนก่อน อยากแหงเราก็ได้หรอก
ครับ
อธิษฐานเอา
ถวายน้ำเนาะค่ะ
มาถวายน้ำนะครับผม
รับฟันสบาย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิสโตสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามะโชติลโส สัพพีติโยวัชตุสัพพโลกโควินัสตุมาเตภวันวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
แห้ง เอา
ให้
กสิมาแล้วก็สิให้ดอก
ครับ
อนุโมทนาสาธุไปพร้อมกันนะครับเด้อ
เอา
FC ครับ
ครับ
สิให้ดอก
ครับ
บ่ต้องไปหาไก่ดอกเบิ่งไม่เหนียว
โอ
เอา
้
โอ้
เอา
เอา
มาก็ได้แนวทางเลยตัวค่ะนี่
เลขตัวใด
เลขตัวใด
เบิ่งเอาเท่านั้นล่ะ
เบิ่งเอาว่าซั่น
เอา
เพิ่นเอากระสันนะครับเด้อปูว่าสิให้
ก็ตัวใดดอกพ่อไหว
เบิ่งเอา
อืม
ให้ได้สร้าง
อันนี้
397
อันนี้ปู
บ่ต้องมาบอกข่อยเด้อว่าตัวใด
ถ่ายมันบ่
เป็น
ให้เป็นแนวทางมา
เลข ที่พอสวัยได้ อนุโมทนาพร้อมกับ FC ทุกท่านนะครับเด้ออนุโมทนาไปปูเลยว่าเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อนครับ
ถ้ามันได้แล้วก็พากันไปสร้างวัดใดที่มันบ่เจริญนะ
สาธุ
ส
ครับปู
สาธุ
าธุ
วัดไปพาไปเลาะเบิ่งเอา วัดใดที่มันห่างไปเฮ็ดเอา
อืม ครับ
ไปสร้าง ให้ศาสนาอยู่โดนๆ จะพากันซื้อหลายท่านเลยจะไปหลงมัน
อืม
อืมชื่อ
เอา
ฮอดถวายน้ำแล้วก็ปัจจัยปู่เพิ่นก็เลย ให้เลยค่ะ
อืม
ท้ายอิหยัง397ข้างเทิงแม่นหยังเนาะนี่04บ่นี่
อื
เอาเบิ่งชัดบ่เนาะค่ะ
ม
FC
วางลงก็ได้ครับ
วางลงนะ
เอาไปเบิ่งเอา
อืม
สิชัดกว่ากันยังเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อ่า
คือเลยเต็มที่เลย
อย่าลืมนะ
เหยียดเหย้าเลย
100ก็อย่าลืมนะครับ
เอา
<laughs> เกี่ยวมัน
ห้องตัวใหญ่เด้เนาะ
นะ เออชัดเจนครับ
อ๋อ
บ่
อ่า
ชัดเจน
มีผู้ใดฮู้ดอก
ไม่มีใครรู้ปู่ว่าไม่มีใคร
ชัดเจนค่ะบัดนี้
เพราะว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นให้อยู่ดูอยู่ดอก
รู้ดอกนะ โอ้ครับ
โอ้สาธุ
แต่ว่านักข่าวบ่ค่อยอยากให้เอาเข้ามาคือหนึ่งนี่บอกก็คือบอกไปโลด
ครับ
ครับ
ครับ อืม
เพิ่นขออนุญาตแล้วเออพาเพิ่นเฮ็ดโลดเด้อ
อืม
ข้อยบ่ยุ่งนำเด้อซั้นดอก
อืม
สาธุครับ
ค่ะ
ถือว่าโชคดีนะครับผม
อืม
ได้มีโอกาสมา
ใช่ใช่
กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระธุดงค์ลึกลับนะครับ
ใช่
วันนี้
นี่คือปู่ลึกลับ
ฮะ
เราจะลึกลับหลายเถอะมัน
นี่ปู่ลึกลับ
ครับผม
หลายแล้วลึกลับ
ครับผม
มีแต่ลึกลับเบิด
ลึกลับนะครับอันนี้คือพระธุดงค์ลึกลับนะครับผม
ลึกลับคนละเขตครับผม
ค่ะ
อืม
ที่
ลึกลับคนละเขตครับผม
เออ
ครับผม
คนละเขต
นั่นแหละ
เข้าบนล่างนี่มาสอง
อันนี้ลึกลับทั้งอุดร
แม่
งวดติดแล้วนะครับ
นะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วอืม
ครับ
นั่นละ
นี่นะครับ ปู่ท่านก็ได้เมตตาไม่ต้องไป
บอกกันไป
อืม
เอาไก่
ไม่ต้องไปเอาไกล
ก็เลยยื่นธนบัตรให้นะครับผม
อืม เลขงาม
นั่นแหละ
เป็นแนวทางเนาะ
อยู่เลาะนี่เขาเจ้าก็มาเอาดูตัวว่าแล้วแถวไอ้ผู้ดงผู้ดำหมู่นี่
397
โอ
4520397เนาะเล้ขทั้งหมดเนาะ
ครับ
4520397เนาะค่ะ
สลับเอาอยู่ในหันละเลขงวดนี้
อืม
อ๋อสลับเอาอยู่ในนี้แหละครับปู่
ในหันละ
โอ้
ปูว่าสลับเอาอยู่ในนี้
ครับอย่าลืมนะครับปู่บอกว่าสลับเอาด้วยครับเด้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่เอาโลด
ไปซื้อลอตเตอรี่เอาโลดมันมา
ลอตเตอรี่
ให้ได้ผู้ละ6 ล้าน
สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
คือเสียจวดเบิ่นตัว
เนอะสาธุสาธุ
อืม
4520397
ครับหลังจากที่เราได้ถวายน้ำแล้วก็ถวายปัจจัยกาแฟ ให้ ครูบาอาจารย์ของพระธุดงค์ลึกลับนะครับผม ก็มี เรื่องที่แบบมหัศจรรย์นะครับปู่ บอกว่าไม่ต้องไปเอาที่ไหนเลยนะครับเอาที่นี่แหละ ก็เลยยื่นธนบัตรแบงค์ร้อยให้นะครับผม ทางแอดมินก็ได้ถ่ายภาพแล้วก็แคปหน้าจอไว้ละเดี๋ยวจะลงไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับผม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ นี่นะครับอันนี้ วัดก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับยังวัดเล็กๆอยู่นะครับผม แต่ปู่ท่านก็เข้ามาหลายงวดนะแต่ว่าท่านไม่อยากเปิดเผยเนาะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระธุดงค์ลึกลับ ของเรา นะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ